ที่มาเนี่ยก็มาเพื่อ เอาบารมีมาโปรดสัตว์กัน เราเก็บตัวเองไว้นานเกินไปกับสังสารวัฏไม่เป็นประโยชน์อะไร มันในโลกนี้ มันเป็นสิ่งที่มาอาศัยชั่วคราว สมบัติเราก็ไม่มีแค่นี้หรอกเราเกิดมาหลายรุ่นหลายยุคหลายสมัย สมบัติเยอะเกิดจากฤทธิ์จากเดชเนี่ย มันก็ ชั่วคราวหมดของผ่านมาผ่านไป เราไม่ต้องยึดติดกับสิ่งเหล่านี้หรอก มันไม่ใช่ของเราจริง เราก็มาอาศัยชั่วคราว แต่ว่าบารมีที่เรามีมาเนี่ย ควรจะเปิดกว้างกับสังสารวัฏแล้ว โปรดสัตว์ สว่างไสวช่วยสรรพสัตว์เรื่อยๆปฏิบัติสัจธรรมตามดีๆ
แต่ในทุกสิ่งที่เขาทำเรายังรู้สึกอยู่ร่างกายเราก็ยังรู้สึกอยู่เรารู้สึกทุกอย่างที่เขามาทำกับเรา
เราใช้ฤทธิ์ เราอยู่กับฤทธิ์ เราอยู่กับจิต มันก็เลยอยู่กับเวทนาไปด้วย เปิดจิตกว้างออกกระจายออก จิตวิญญาณตายไม่จริง จิตวิญญาณตายไม่จริงหรอกมันไม่ตายจิตวิญญาณ แต่ตัวที่มันทรงอยู่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอยู่ตลอดเวลา
但是
เราต้องคลายสิ่งนี้เปิดกว้างๆออกกระจายจิตวิญญาณออก
把开窗的窗户，
กระจายออกไปเรื่อยๆไปแบบไม่กับไม่อย่างเดียว
不断的分散，把它的那种不和不
อย่ารวมถ้ารวมก็อย่ารับเวทนาตลอดเลย
集中的话设置
ตัวนี้คือตัวทนยากตัวรวมจิต
一直在接
ตัวตั้งตัวทรงอยู่เนี่ยมันเป็นฤทธิ์กำกับตัวมันเอง
那个设定呢，它是那个法力的局限，它会把所有的痛苦都汇聚起来，
มันจะรวมทุกข์ไว้ด้วยกันทั้งหมด มันไม่ดี มันแตกออก
让它分散开，
กระจายออกแบบสละตัวสละเอง
分散开，
สละตัวสละเองละตัวละเองปล่อยตัวปล่อยเอง
那个瓦解掉瓦解的本身，放开放的本身，
ทิ้งตัวทิ้งเอง
丢掉丢的本身，
ให้เปิดกว้างไปเรื่อยๆมันก็ดอกไม้ที่มันบานออกจากตัวมันเอง
不断的打开窗户，就像花朵不断的
แล้วก็บานไม่เอาบานด้วยบานทิ้งบาน
从自身中绽放，而且开不要开，开就开。
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะพ้นจากเวทนาตัวนี้เอง
这样的话，它会从这个受苦中脱出来。
บารมีมาดีๆอยู่แล้วแต่มันอั้น
福报来的很好了，但是被压着，
อยู่กับตัวเองมากเกินไปเราต้องใช้โปรดสัตว์
太多的就是被压抑着。
ใช้สว่างไสวช่วยสรรพสัตว์ใช้จบช่วยสรรพสัตว์
你要用度化，用于帮助众生结束，
ฟังสัจธรรม สรุปสัจธรรมดีๆ
好好总结真理。
ทุกอย่างใช้ไม่ไม่กับไม่ไปด้วยกันเลย
所有一切用不，共同一起的不和不，
ดับกับดับไปด้วยกันตัดกับตัดไปด้วยกันไม่ยึดกันไม่ยึดไปด้วยกันทุกอย่าง
共同一起的熄灭和熄灭，共同一起的不执着和不执着，
ใช้ประโยคนี้เตือนเรื่อยๆไม่กับไม่ไปด้วยกันทุกอย่าง
就不断的用这些句子来提醒，所有一切都是空空的，零不零不。
ตัวรวมจิตนี่มันเป็นตัวรวมปัญหา
那个集中意识啊，它是把这个问题都集中在，
รวมทุกข์ไว้กับตัวเองตัวนี้มัน
把痛苦集中在自己的身上，
ไม่ถูกนะ
这个不对的，
มันทุกข์นะตัวนี้มันไม่ถูก
它是很痛苦的，它是
ถ้าถูกมันก็ต้องไม่ทุกข์
对。如果的话，那肯定不会痛苦呀，
มันไม่ถูกมันเลยทุกข์
因为不对，所以才会苦。
ต้องกระจายทิ้งออก
你得分散丢出来，分散开，
กระจายออก เราแค่เปิดกว้างทุกสิ่งทุกอย่างไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่เปิดกว้างเราจะอยู่อย่างเงี้ยมันจะทรมานอย่างเงี้ยตลอดกาลตลอดกาลเลย
要打开宽阔的，不断的帮助的一切。但是如果我们没有打开宽阔的话，我们就累生累世的都是处于那种就很受苦，
มันไม่ถูก ไม่กับไม่ไปด้วยกันทุกอย่าง
就所有一切就是不和不吧，
จะมายึดกันมายึดไปด้วยกันนั่นแหละ
共同一起的，连不执着也不执着，就是所有一切共同的，
ทุกอย่าง ไม่ดีแล้วเดี๋ยวมันจะคลายทุกข์
那它会从那个痛苦中消散出来。
ทุกอย่างเป็นทางผ่านมันไม่ได้ของเราจริงของใครจริงหรอก
所有一切都只是经过，没有是真正
เรามากี่รอบ
แม้แต่ร่างกายมันก็ไม่ใช่
的是谁的所有，
ถูกแล้วไม่ใช่
连身体也不是。
นี่เราแค่รวมจิตเอาไว้มันก็เลยเหมือนกับยึดอยู่
我们把这个意识集中起来，
เราต้องคลายตัวนี้ออกคลายฤทธิ์ตรงนี้ออกตัวตั้งออก
就好比要抓持着，所以我们自己是把这些抓持的消散开，
เปิดกว้างๆปล่อย ปล่อยมันกระทั่งตัวปล่อยเองนี่
很宽阔的打开，连放也放，好好的，
ปล่อยมันกระทั่งตัวปล่อยเองดี
好好的，连放开也放开，
ๆมันบานออกมัน
这都是
คลายออกเปิดกว้างออกดี
绽放出来的，都是消散出来的，都是打开宽阔的。
เดี๋ยวมันจะทิ้งทุกข์ทิ้งเวทนาทั้งหมดไปเอง
那它自发都会丢掉所有的那些苦受。
ดี ที่มันมาขุดมาทำอะไรทั้งหลายนี่มันก็เป็นวาระมันแหละ
做的这些啊，那些
ไม่รู้ว่าทุกอย่างมันยึดติดอะไรไม่ได้มันยึดมันทุกข์อยู่นี่
人物啊，这些没有表明的，就是什么都抓持不了嘛，你抓持的就痛。
แต่เขามันไปช่วยเอาออกให้เราก็ไม่รู้จะออกยังไง
如果没有谁来帮你超脱，那你自己也不知道怎么来去超脱，就集中在那个点上，
มันจะออกลำบากเราอยู่อย่างนี้ตลอด สมบัติไม่ต้องไปห่วงมันหรอก
苦受，财富你不用去担忧它了，
มันไม่ใช่ของเราจริง ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราจริงจิตนี่ไม่ใช่ของเราจริงเลย
都不是真正的是自己的身体啊，也不是真正是自己的。
พอเราตั้งขึ้นมันก็เหมือนก็มีตั้งชั่วขณะ
当我们设定起来，就好比就满面的设定啊，
รวมเข้ามาทรงเข้ามาในจิตตัวรู้ตัวเห็นมันก็มีชั่วขณะขณะขณะ
就保持在自己的那个意识中的，就说知说见，它都是暂时的有嘛。我们
มันแค่เราอุปโลกขึ้น ถ้าเราไม่กับไม่ไปด้วยกันเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะคลายออกให้
如果不断的共同一起不和不，那它会帮助其
คลายออกให้สว่างสวยออกให้
消散，帮助其光明出来。
สิ่งแวดล้อมจะได้เป็นประโยชน์
那一些氛围啊，那你才能够利益到
สัพพวัตจะได้รับประโยชน์ไปด้วยกัน
这些整个轮回世间，才能共同一起的受益。
บารมีนะมันมีมาแต่ว่ามันอั้นนะ
福报是有，但是被压着，
มันอยู่กับตัวเองมากมันเลยอั้น
因为过多的住在自己身上，所以才会
เราต้องเปิดออก สู่การโปรดไปเลย
苦。所以你要不断的打开度化，
เดี๋ยวทุกอย่างมันจะราบรื่นไปเรื่อยๆ
那一切会不断的都是顺利起来。
ขอให้มีส่วนนะมีส่วนในการโปรดมีส่วนในการ
把所有的福报功德都回向，
หลุดพ้นช่วยสังสารวัฏมีส่วนในการหลุดพ้นช่วยสรรพสัตว์นะ
把帮助众生解脱的功德福
ขอให้เป็นกำลังในการโปรดช่วยสรรพสัตว์ไปเรื่อยๆไป
就回向，要不断的增长。